ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดปทุมนา ปทุมมาลัยนะครับ นะครับ เราตั้งนั่งคอย หลวงพ่อนะครับ ตอนนี้คุยกับแขก ทางหมออยู่นะครับ
ไม่รู้ค่ะเก็บไว้ค่ะ
ข้างหลังก็เป็นน้ำมูลนะครับ
สิบคำถามรอบตัวนะครับ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ชำนาญด้านใด
มาสี่คนหมอสี่คนไม่ใช่
พ่อคะสิ่งที่สิ่งที่อยู่นอกเหนือความคิด
ก็คือจิน
อะไร จินตนาการ
ต้องความคิดจินตนาการ จินตนาการคือความคิดเหมือนกัน นอกเหนือความคิดคืออะไร
จออินาจินตออะตะตอตอเต่านอนหนูก็อนอการก็รอ
ก
พ่อหนู
การ
การอการ
ถ่ายรูปศิลป์ให้ด้วย
เอ่อ
ครับ
ด้านหลังเป็นศีลกลางน้ำ ศีลก็เหมือนศาลาหรือโบสถ์นะฮะที่ทำพิธีกรรมทางศาสนา
ครับ
แต่ต้องขอถามพระอีกทีนะศีลมันคืออะไรกันแน่
ตืด ตืดตืด ตืดตืดตืด ตืดตืด ตืด